สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ โหลดแอปเป๋าตังแล้ว ใครที่ขึ้นแบบนี้ ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังไม่ได้ ฟังทางนี้ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันกันนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแล้วสำหรับกลุ่มที่ไม่มีฐานข้อมูลของรัฐ ที่เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และได้เข้าไปทำการตรวจเช็คตรวจสอบสถานะ ได้รับสิทธิ์เงินเราชนะ เจ็ดพัน บาทแล้ว ต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่จะทำการยืนยันตัวตน ติดปัญหา ยืนยันตัวตนไม่ได้ ไม่มีข้อมูล ฟังทางนี้นะครับ มีคำตอบ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เป็นปัญหาแบบนี้คงจะเป็นกันหลายๆคนหลายๆท่านกันนะครับ เห็นในโลกโซเชียลมีเดียมีการสอบถามปัญหานี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวกันนะครับ และก็มีการตั้งกระทู้ถามในพันทิป ดอท คอม ซึ่งมีข้อความว่าได้รับสิทธิ์เราชนะ แต่ยืนยันตัวตน จีวอลเลท ขึ้นยังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือระบบกำลังตรวจสอบจะต้องทำอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้ผมมีปัญหาตรงที่ว่าเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ และก็ได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ติดตรงที่เมื่อผมจะทำการยืนยันตัวตนผ่าน จีวอลเลท เมื่อทำการสแกนบัตรประจำตัวประชาชนไปแล้ว แต่ขึ้นแจ้งเตือนว่ายังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือระบบกำลังตรวจสอบ เพื่อให้กับหน้าหลัก ซึ่งผมจะต้องทำอย่างไรต่อ ถึงจะยืนยันตัวตน จีวอลเลท ได้ ซึ่งผมจะต้องทำการแก้ไขอย่างไร ขอขอบคุณล่วงหน้า เป็นคำถามในการตั้งกระทู้ถามในพันทิป ดอท คอม กันนะครับ และก็ได้รับคำตอบจากทางธนาคารกรุงไทยจากปัญหานี้ ที่หลายๆคนเป็นกันอยู่นะครับ อย่างไรให้ทำตามกันนะครับ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยได้ตอบกลับให้แก้ไขปัญหานี้ดังต่อไปนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางธนาคารกรุงไทยให้คำตอบว่า เบื้องต้นแนะนำให้รออัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตัง เป็นเวอร์ชั่นใหม่ก่อน ภายในสัปดาห์นี้ บน Play Store และ App Store โดยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งภายหลัง หลังจากมีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงจะปรากฏแบนเนอร์เราชนะ และสามารถกดเข้าไปทำรายการยืนยันตัวตนผ่าน จีวอลเลท ได้ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ แนะนำท่านต้องอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่ และลองเข้าไปยืนยันตัวตนผ่าน จีวอลเลท กันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดง มุมขวาล่างได้เลยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ